พื่อไทย กับ ภูมิใจไทยก็ร้อนคุณทักษิณทวงเก้าอี้มหาดไทยคืน ยังไม่รู้จะไปต่อยังไง ขณะที่ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่สองพรรคนะฮะรวมไทยสร้างชาติ แตกเป็นเสียงเสียง โอ้โหนี่ล้วนแต่เรื่อง ร้อนๆ เราจะดูเรื่องการเมืองไทยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับ
ครับอาจารย์ครับเป็นไงอาจารย์รู้สึกร้อน
ก็ข่าวร้อนก็ส่วนใหญ่ก็คุณทักษิณเนี่ยนะ ผมว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้าวันที่ท่านมา ปาฐกถาที่ปปสนะ
ครับ
เรื่องยาเสพติดเนี่ยปรากฏว่า ข่าวมันลือว่าท่านหนีไปละ
ใช่ก็หนีไปแล้วนะไม่มาแล้วศาล
ไม่อยู่อะไรเงี้ยนะ
13 มิถุนาไม่มาแล้ว
ผมว่าท่านตั้งใจนะ
ครับ
ท่านตั้งใจที่จะให้ปปสเชิญท่านมาพูด
เพื่อจะได้เปิดตัว
เพื่อจะได้ตบหน้าคนที่ออกข่าวว่าท่านจะได้ต่อไปคล้ายๆจะได้คนไม่เชื่อถือไง
หาเหตุพูด ครับ
นะก็ข่าวของโดยเฉพาะ ผู้พยายามเป็นคู่ทำตัวเป็นคู่ปรับท่านก็คือท่านจตุพรนะ
คุณ ตูจตุพร
ไม่เห็นไหมท่านไม่ได้หนีไปไหนตรงนี้นะ
ครับ
ซึ่ง มันก็ ฮือฮาพอสมควรแหละแต่ว่า
ครับ
ไอ้ที่ฮือฮาหนักกว่านั้นก็คือ ที่ท่านพูดเนื้อหา แล้วมีคนถามแล้วก็ไปเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ครับ
ก็เช่นอะไรฮะ
มหาดไทย
จริงหรือเปล่าไอ้ข่าวเกี่ยวกับว่าที่จะ อะไรนะฮะที่จะปรับครม.แบบ ท่านก็บอกว่าเรื่องปรับครม.นั้น นะพรรคเพื่อไทยเองก็อยากได้ตำแหน่งจากที่มาทำงานได้สะดวกขึ้น
อ่า
ที่แล้วมามันไม่มีผลงานเพราะว่าได้กระทรวงไม่เหมาะคล้ายๆกระทรวงที่ ไม่เกี่ยวพันกับงานมากใช่ไหม
อ่า
ที่อยากได้พูดตรงๆเลย ก็คือ กระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะซึ่งท่านพูดชัดเจนนะ ว่า
ชัดมากชัดถ้อยชัดคำนะ
เพื่อไทยต้องการ กระทรวงมหาดไทยคืน
ครับครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าไปให้เขาเมื่อไหร่ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยไอ้การแต่งตั้งครม.เนี่ยหรือว่าการ
ครับ
กำเนิดของครม.ชุดนี้เนี่ย
ครับ
มันเหมือนมีดีลอ่ะ
อ่า
มันเหมือนมีดีลกำหนดแต่ต้นว่าพรรคไหนควรได้อะไรไปแล้วดูแล้วมัน
ดูสมัยมีเดียว
ก็โทษนะฮะก็ถ่วงกันพอสมควรนะ
ครับ
เพราะปกตินี่ พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย หรือว่าเป็นเจ้าภาพเนี่ยมักจะได้กระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทย
ไปได้มหาดไทย เอ๊ะอาจารย์แต่ว่าผมเพิ่งได้อาจารย์ว่ายุคที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก ตอนนั้นมหาดไทยก็ได้ใครคุณพ่อคุณอนุทินใช่ไหมต่อรองกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ฮะอันนั้นก็เหมือนกันเพราะเขาบอกว่า
อ่า
ไม่งั้นแล้วดึงมาไม่ออก
อ่าอ่าอ่า
ไม่งั้นแล้ว พรรค เพื่อไทยไม่แตกกันไง
ครับ
โทษไม่แยกออกมาไง
มันแยกออกมาก็เลยจะเป็นต้องยกตำแหน่ง มหาดไทยไปให้เลยตำแหน่งใหญ่ๆไปให้เลย
ต้อง เอาตำแหน่งขนาดนั้น
อ่า
ต้องกล้าให้ถึงจะได้
ครับ
เป็นนายก
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย ผู้จัดการรัฐบาลก็คือ
คุณสุเทพ
คุณสุเทพ
เทือกสุบรรณยอม
ซึ่งคุณสุเทพก็เคยเอามาพูดนะ
ครับ
ไม่ได้ผมนี่อภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นหรอก
ก็ถูกของคุณสุเทพนะ
แต่ว่าหนนั้นที่แรกมานี่ก็แพงมากนะ
ถูกไหม แปลกสิ
ก็ให้กระทรวงมหาดไทยซึ่ง ถ้าปกติแล้วประชาธิปัตย์เป็น เจ้าภาพก็ควรจะได้ ก็ต้องให้พรรค
ใช่
คุณ พ่อคุณอนุทินเป็นนะ
ให้ประชาธิปัตย์เลย อ่า
เพราะนั้นหนนี้ก็เหมือนกัน ก็ปรากฏว่าพอเอา ไอ้พรรคเพื่อไทย ยอมภูมิใจไทยให้ได้กระทรวงมหาดไทย
ครับ
มันก็โอเค
นี่ถ้าคุณทักษิณจะมาอ้างว่าเฮ้ยปกตินี่มหาดไทยต้องเป็นของพรรคการเมืองใหญ่ก็ไม่ใช่นะถ้ามองอย่างนี้นะ <laughs> ถ้ามองกรณีคุณพิสิทธิ์
ถ้ามองนี้มันก็เคยมีอดีตที่มันไม่ใช่
ครับ
ทีนี้พอ วันนี้จะทวงคืนเนี่ย คำถามก็คือบอกคนที่เขาเป็น ที่เขาได้มาแต่ต้นหรือเปล่า
อ่าอ่า
คนที่บอกถูกบอกมาแต่ต้นก็ รู้สึกอึกอักพูดไม่ออกนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าทางบ่งชัดว่า ไม่อยากคืน
โอ้ไม่อยากคืนอยู่แล้ววันนี้ก็พูดแบบแล้วแต่นายกสิเลย
ต่อมาก็มีข่าว ว่า2 แลก 1ไง
พูดแต่เขาจะเอาเหรออาจารย์ดูแบบ กระทรวงมันยากอ่ะคือ
ก็ไม่น่าจะเอาอะนะ
นอกจากเล็กยังยากนะ
แต่มันมีข่าวไง
พาณิชย์เนี่ยอาจารย์นะ
แล้วข่าวล่าสุดไปถึง 3 กับ
อาจารย์พาณิชย์กระทรวงแล้วอ๋อ
1กันเนี่ย
จะอ๋อนะไปใช่ไหม อะไรพาณิชย์
มันเพิ่มไปเรื่อยๆ
สาธารณสุข แล้วก็ ดีอีใช่ไหม
นะแต่ว่าถ้าดูไปแล้วเนี่ย ถึงป่านนี้เนี่ยนะ ผมว่าเพื่อไทยเองก็ยังไม่แน่ใจ ว่า ภูมิใจไทยจะยอมอ่ะ
จะกล้า แต่ว่าขนาดคุณทักษิณพูดนะอาจารย์ แล้วถ้าเกิดว่า มหาดไทยยังเป็นของภูมิใจไทยเนี่ยคุณทักษิณก็หมดความหมายดิ
ก็เลยเท่าที่คุณทักษิณพูดมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันเลยกลายเป็นสิ่งวัดอ่ะ
เออ
สิ่งวัดว่าตกลงภูมิใจไทยจะเกรงใจเพื่อไทย จนกระทั่งต้องยอมไหม
อ่า
อีกประการหนึ่งก็คือถ้าคุณทักษิณทำไม่สำเร็จโทษพรรคเพื่อไทยทำไม่สำเร็จเนี่ย ก็แสดงว่าอำนาจต่อรองคุณทักษิณไม่เหลือละ
ครับ หมดเลยอ่ะขนาดการเมืองด้วยครับ
นี่มันกลายเป็นวัดไปเลยนะ
ใช่
ว่าใคร จะยอมใครเนี่ย แล้วดูท่าทีของคนอื่นๆของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับไม่มีใครยอมนะ
ก็ค่อนข้างแสดงเด่นชัดว่ายัง ไม่พอใจต่อ3แลก1ก็ยัง ไม่มีเสียงพอใจอ่ะนะ
ผมกลับมองอย่างนี้อาจารย์ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณ ไม่ได้มหาไทยให้ภูมิใจให้กับเพื่อไทยนะ เสียผู้เสียคนนะ แต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยยอมอาจารย์
นั่นเลยแม่เสียศักดิ์ศรีหมดเลย
หมดเลย
เครดิตความน่าเชื่อถืออะไรไม่เหลือเลย
หมดเลย หมดเลยแต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยเอาอ่ะ
แต่ได้มาก็อันตรายนะคุณ
อันตรายยังไงฮะ
ตอนนี้มันมีคนคอย <laughs> ลูกอีช่างฟ้องมันคอยอยู่
อ่า
คอยอยู่ว่าเอ๊ะถ้าทำแบบนี้นี่เท่ากับครอบงำพรรค เพื่อไทยไหมเนี่ย
ก็ถามเพื่อไทยบอกไม่มีไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เพราะนายกท่านยังยืนยันอยู่ว่าไม่ปรับไม่ปรับไง
ไม่ปรับไม่ครอบด้วย
ตอนที่โดนถามว่าเอ๊ะคุณพ่อไปพูดอย่างนั้นเนี่ยสะดุ้งเลยนะ
สะดุ้งสิ ไม่คุยลูกสาวเลยนะ
ไม่คุยกับลูกสาวเลย
อาจารย์ถ้าเกิดว่าภูมิใจไทย ยอมนะยอมคืนให้ ได้หรือเสียสำหรับภูมิใจไทย
เสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าพรรค เพื่อไทย
เลยฮะเสียไงอาจารย์
เสียตรงที่ว่า ถ้ายอมอ่ะนะ
ครับ
คนจะอาจจะเห็นใจว่าถูกรังแก มันมีตรงนี้ด้วยเพราะเสียงตัวเองน้อยกว่า
ครับ
มันก็ ดิ้นไม่ออกพูดไม่ออกแต่ว่า คนก็เชื่อว่าลอยแค้นอยู่แน่งานนี้ถ้าตามไป แต่คราวนี้มันจะไม่จ้วงตอนนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าต้องเท่าถ้าได้คะแนนความเห็นใจไว้ก็เก็บเป็นทุนไว้
ครับ
ก็ ว่ากันว่านะ คือเท่าที่ดูเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับ ไอ้วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยก็มีท่าทีที่จะไม่พอใจ เพื่อไทยอยู่ หลายเรื่องตัวอย่างเช่น
ครับ
ที่คุณธาดา ขึ้นอภิปรายในสภา
อ๋อ ไอ้เรื่องเงินหมื่นใช่ไหม
ไปเที่ยวหลอกชาวบ้านว่าจะโอนเงินดิจิตอลให้เนี่ย
อืม
ขอยืนยันเลยว่าถ้าไม่โอนแล้วก็นายกข้างหน้าชื่อนายเต้งแน่
เดี๋ยวเท้ง เดี๋ยวเท้งแน่
อันนี้ก็แสดงว่า เริ่มโจมตีว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำตามคำพูดนะ
ครับ
เป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทย นะในเรื่องนี้ไปนะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เพื่อไทยโทษภูมิใจไทยรออยู่เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเส้นแรกก็คือการ เอากระทรวง มหาดไทยกลับเนี่ยยังไม่ขาดนะ สมมุตินะ
ครับ
ยังไม่ทำเป็นยาถึงขาด เพราะยังอยากอยู่เป็นรัฐบาลต่อไปอีก ผมว่าไอ้ไปถึงตอนไอ้ คาสิโนแหละ
เฮ้ยทำไมดันจังเลยจะเข้านะเนี่ยจะมีการ เรื่องไงนะ ฉายภาพใหญ่
เมื่อเรื่องคาสิโนเข้าเมื่อไหร่เนี่ย
จะเอาให้ได้วันที่4หรือไงเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ผมว่าอันนั้นเนี่ยมันจะได้เสียงข้างล่างด้วยไง มันจะได้เสียงประชาชน
ครับ
คนที่ชอบเห็นภาพลักษณ์ประเทศไทยดีๆไม่อยากให้ประเทศไทยถูกตราหน้าว่าเป็นเมืองคนบาปนะ
ครับ ครับ อาจารย์โทษนะอาจารย์นะ
ไอ้ถึงตอนนั้นพูดกันตรงๆน่าจะจังหนักกว่านะ
อาจารย์โทษ อาจารย์ฮะ อาจารย์ครับ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเร่งรีบนะอาจารย์ตกลงว่าวันที่4มิถุนายนนะครับวันพุธนะครับ เขาจะมีเปิดโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคน จะให้จุลพันธ์เป็นคน เปิดงานสัมมนาครับอาจารย์
เปิดงานสัมมนาใช่ไหม
ทำไมจะเอาให้ได้ ก็คือว่าเปิดตัว เลยว่ากับสัมมนา
ไม่รู้แหละแต่เมื่อไหร่เข้าสภาก็รู้เรื่องกัน
ผมว่า เสี่ยงนะคราวที่แล้วต้องอะไรนะยอมถอนเราจากรวดเร็วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าวันนี้ผมว่า คนยังอยู่ในทิศทางไม่เอานะ
ผมว่าแรงนะอาจารย์ผมไม่เอา entertain ไม่เอาคาสิโนเหรอแรง
แรง อันนี้ ที่จะปลุกขึ้น
ใช่
คนที่ไม่สนใจการเมืองก็ลุกพลอยลุกไปเขาด้วย
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะคราวที่แล้วเนี่ยที่ก่อนจะถอนเนี่ย คนมาจากหลายอาชีพมาจากหลายอายุมาจากคนที่ไม่สนใจการเมืองอ่ะแต่ไม่เอาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเท่าที่ดูเนี่ย ไม่มีแนวร่วมตรงไหนเลยนะ
แนวร่วม
ที่จะรับอ่ะ
อาจารย์พูดถูกนะผมหันซ้ายแลขวาผมไม่เห็นนะอาจารย์
ไม่เห็น
นะ เห็นแต่ประเภท
ไม่เห็นไม่เห็น
ยิ่งทั้งร่วมเห็นประเภทพอแบบ ดูสีหน้าแล้วมันก็อยากเอาด้วยอ่ะ
คือดูแล้วมันเป็นคนชั่วไป
แต่อาจารย์ขอโทษนะอาจารย์พูดถูกนะผมเรื่องนี้ไม่ตกลงใครเอาด้วย
ถึงเอาก็ไม่กล้าบอก
ผมไม่เห็นนะ ถึงเอาคุณพี่แก้วบอกว่าเอา
ไม่กล้าบอกว่าเอามันดูเหมือนคนไม่มีศาสนาไง
ใช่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 
เพราะนั้นหนักนะฮะไอ้เป้าหมายสำคัญแล้วทีนี้ถ้าดูไปแล้วนะนี่พูดก็พูดเถอะ ถ้าจะพูดคำนี้เนี่ยอย่าโกรธกันเลยนะ เพื่อไทยดูเหมือนจะ
ครับ
สิ้นปัญญาหาสร้างนโยบายอื่นนอกจากอันนี้ดู ตัวเองคิดว่าเป็นโบแดงอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเสี่ยงเหมือนกัน วันไหนยื่นเข้าเนี่ย วันนั้นละผมว่าชัดเจน ระสำระสายแน่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคกันนะ
ใช่ครับ ใช่พรรคภูมิใจไทยไม่เอาอยู่แล้วประชาชาติไม่เอาอยู่แล้ว
ประชาชาตินั้นเนี่ยเข้าใจละนโยบายมันชัดเจนเหลือเกิน
ครับ
นี่เขาก็ทำหนังสือถึงรัฐบาลอยู่แล้วว่าพรรคเขา
ใช่
เป็นขัดหลักศาสนานะ
ไม่เอา ครับ ไออาจารย์คิดว่าอาจารย์ลองเดาใจนะไม่ต้องเดาอาจารย์นักวิเคราะห์อยู่แล้ว อาจารย์คิดว่า คุณเนวินคุณอนุทินเนี่ยแกจะถอยจากรัฐบาลไหมหรือว่าเอาวะ ไปเป็นไปรัฐบาลไปก่อนสักช่วงนึง
คือต้องไปจนกว่าการยุบไอ้โทษการออกจากรัฐบาลแล้วจะแน่ใจว่ามันเกิดการยุบสภาแน่นอนนะ
จะออกเพราะมั่นใจยุบสภาเลย
เพราะนั้น จะออกเนี่ยนะต้องมีเงื่อนไขในลักษณะที่ว่าทำให้คนที่เคยเลือกรัฐบาลปรามาเลือกแกเนี่ย
อ๋อ
นะก็คือแกอย่างสมมุติว่าเชื่อว่า เนี่ย สมมุติถูกแย่งกระทรวงมหาดไทยไปอ่ะนะ
ครับ ครับ
ยังอาจไม่ถึงขั้นนั้น ว่า ถ้าเกิดยุบสภาขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมติแกถอนตัวแล้วเกิดการยุบสภาขึ้นมาเนี่ย คนจะมีเหตุผลมาเทแก
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเกิดเรื่อง คาสิโนเนี่ย แกเชื่อมัน เสียงเปลี่ยนได้หมายความว่าคนที่เคยเลือกเพื่อไทยก็จะเปลี่ยนใจ
อ่า
ตรงเนี้ย เพราะนั้น สองอันเนี้ยนะ ถ้าจะมีการปรับครม.หนแรกโดยมหาดไทยเสียไปเนี่ย ผมว่ายังอยู่นะ
ยังอยู่ใช่ไหมอาจารย์คิดว่าอยู่
แต่เมื่อไหร่ไปดัน พรรคไปดันคาสิโนเมื่อไหร่ ผมว่า ภูมิใจไทยโหวตค้านแน่
โอเค อาจารย์ถ้าปรับครม.อยู่อะ ถ้าปรับครม.
อะไรนะ
สมมติว่าครม.ตอนนี้ถ้าปรับครม.นะอาจารย์นะ อาจารย์คิดว่าภูมิใจไทยยังอยู่นะ
ยังอยู่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
รวมไทยสร้างชาติยังอยู่ไหมรวมไทยสร้างชาติยังอยู่ไหม
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ ผมว่าไอ้ที่การ อะไรนะการรวมตัวกัน หรือว่าการที่คุณสุชาติพยายามออก สร้างบทบาทในแง่ของการรวมพวกอ่ะ
ครับรวมพวก
มันเห็นชัดแล้วคือพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าดูเจตจำนงของพรรคเนี่ยนะฮะ
เราไม่เอาแล้ว
ก็เหมือนอย่างที่แลมโบ้พูดอ่ะ ตั้งมาเพื่อสนับสนุนลุงตู่
ครับทวง อ่า
วันนี้ลุงตู่ไม่เล่นการเมืองแล้วนี่
อ่า
เพราะนั้นพูดกันตรงๆ
ทวง
อุดมการณ์ของพรรคเนี่ย มันเลือกลุงตู่อ่ะ
นี่เห็นจัมโบ้ทวงภาคคืน
ไม่มีลุงตู่แล้วมันก็ขาดศูนย์กลาง
ครับ
อย่างเพราะนั้นตรงนี้ คนอย่างคุณวีรพันธ์เนี่ย มันดึงดูด มันไม่คุณสุชาติก็ไม่นับถือว่าเป็นลูกพี่เขาได้อ่ะ
อ่า
คุณสุชาติเขามองว่าคนอย่างเขานี่แหละที่เป็นลูกพี่จริงๆ
ครับ
เอาทำให้คนได้ไม่รู้กี่เขต ในภาคตะวันออกใช่ไหม
ครับ
คุณสุชาติไอ้คุณส่วนคุณ พีรพันธ์นี่ทำไมอาศัยบัญชีรายชื่อก็ไม่มีสิทธิ์ได้หรอก
อืม
เพราะเคยเป็นสสเขตและสอบตกที่
ครับ
สมัยอยู่กับประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
ครับ
สมัยประชาธิปัตย์ยังมีอิทธิพลอยู่ในกรุงเทพอะนะ
ครับ
แต่เนี่ย เพราะนั้นไอ้มันหาคน หัวหน้าพรรค แล้วพอดีคุณพีรพันธ์เองก็มาโดนมรสุม ดูแล้วรอดยากอะนะ
ทีนี้อาจารย์สมมติว่า ปรับนะ รวมไทยสร้างชาติยังจะได้โควต้าอยู่ไหมฮะเพราะมันก็แตกมันเสี่ยงในพรรคกันหรือว่า มีใครมาเสียบป่ะอาจารย์คิดว่าไง
มัน
คือ
ผมว่าก็ยังได้โควต้าอยู่ แต่อาจต้องเจรจาเหมือนสมัยพลังประชารัฐ
คือไงลดโควต้าหน่อยนี่แหละ
ก็คือต้องแบ่งรัฐมนตรี จากเจ้าภาพเนี่ยไปสู่พรรคเนี่ย
ช่วยอ่ะ อ่า
ไม่ใช่ไปที่เดียว
อ่า
เพราะคราวที่แล้วนี่ก็คงต้องยอมรับกันนะ คนอย่างคุณสุชาติแต่ต้องลดตัวเป็นรัฐมนตรีช่วยเขาไม่พอใจนะ
เออเดิม เป็นรัฐมนตรีแรงงานนะ
เดิมเป็นรัฐมนตรีแรงงาน ในฐานะที่ครอบครองสสอยู่หลายคน
ครับ
นะคราวนี้เนี่ยเขาดูอย่างเช่นแหม กระทรวงอุตสาหกรรมนี่ได้เป็น รัฐมนตรีว่าการแทนนี้เป็นเขาใช่ไหม
ครับ
กับเป็นคนที่อาศัย บารมีพระลุงตู่พัดพาเข้ามาน่ะ
แต่คุณสุชาติ รอบนี้ได้เป็นรัฐมนตรีมวยมุมนะก็ถือว่า ก็ดีนะอาจารย์นะเพราะว่าก็รู้ว่าใครดัน
ก็ไม่กล้าทิ้งไง
มาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ยัง
ก็นั่นก็ยังได้ชื่อเป็นรัฐมนตรีแต่มันไม่สมศักดิ์ศรีที่
นี่ก็อยู่วงนอกนะ
ในฐานะในพรรคเขาไม่ควรจะอยู่อันดับต่ำกว่าคุณขิงเลขาพรรคนะก็อาจจะคิดงั้นก็ได้
โอ้ ไม่รู้อาจารย์ผมว่าคนการเมืองนะยังไงมีตำแหน่งนี้เดียวไม่มีอาจารย์ <laughs> ผมได้มีอะไรที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์นะ
ครับ
แต่นั้นก็ไม่น่าจะยืดสิหมายถึงว่าความยืดผมว่าอายุของรัฐบาลก็ไม่น่าจะยาวนะท่าน
ก็ผม คนเขาคาดหมายว่า เมื่อใดผ่านกฎหมาย งบประมาณแล้วก็คงจบอ่ะ
ผ่านงบประมาณคงจบ
รัฐบาลต้องเสี่ยงแล้วจะอยู่หรือไม่อยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าไม่ปรับครม.รัฐบาลก็เชื่อว่า ผลงานจะไม่ออก
แต่ปรับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะออกจะต้องรู้อีกทีนะอาจารย์
ก็หวังไปว่าปรับแล้วมันจะดีขึ้นเนี่ย
ครับ แล้วคุณทักษิณ อาจารย์ คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย
ผมไม่รอดนะแล้วจริงๆนี่ผมว่านะ ไอ้ที่คุณ อะไรนะ คุณสมศักดิ์ วีโต้นะ
วีโต้มติของแพทยสภา
ไปโกรธเขาทำไม ไปว่าเขาได้ยังไง
อ๋อ
ก็กฎหมายมันกำหนดให้เขาใช้ความให้
ทำไมล่ะ
เขาวีโต้ได้ เขาวีโต้ตามกฎหมายไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ใช่ใช่ เอาแต่คนก็คาดหวังไงว่า
ในเวลาเดียวกันเนี่ย แพทยสภาก็มีสิทธิ์ยืนยันมติเดิม
ถูก
นะขอเพียงแต่ว่าเสียงต้องถึง2 ใน 3เท่านั้นนะ
ครับอันนี้ว่าตาม
เพราะนั้นตรงนี้ผมว่า คนที่ไปตำหนิคุณสมศักดิ์ ว่า ทำไมวีโต้เนี่ยคุณสมศักดิ์เขาก็บอกเขาตั้ง ที่ปรึกษาตั้งก็ตั้งกรรมการตั้ง10 คนมานั่งคิด
พนักงาน 10 คน ครับ
เพราะนั้นตรงนี้นะเขาก็มีเหตุผลเขาเอาเขาจริงๆในทางการเมืองถ้าคุณสมศักดิ์วีโต้เนี่ยคนก็อาจจะบอกว่าเห็นแก่ตัวด้วยครับ
แต่คนก็บอกว่าแหมคุณสมศักดิ์ มีโต้นี่เพื่อนายป่ะเพื่อ
ก็ชัดเจน
คุณทักษิณเปล่าอ่ะอย่าเพื่อนายพอ
ก็ใครคิดบ้างล่ะว่าคุณสมศักดิ์ไม่ใช่ลูกน้องคุณทักษิณ
เออ
เอาต่อมาก็คือคุณทักษิณทำไมไม่ใช่พวกเดียวกับรัฐบาลทีนี้
ใครคิดบ้างล่ะ
ไอ้การวีโต้ของคุณสมศักดิ์ไม่ทำอะไรผิดกฎผิดเกณฑ์เนี่ย
ถูกไม่ใช่จุดเกณฑ์อาจารย์จะไม่
ก็มีสิทธิ์วีโต้ก็วีโต้ไปแต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมอีกเหมือนกันว่าแพทยสภาก็มีสิทธิ์ยืนยันมติเดิม
ครับ
กฎหมายมันค้านกันอยู่แล้ว
แต่ว่าที่กฎหมายกับ
ไม่งั้นกฎหมายมีไปทำไมให้วีโต้แล้วพอใครจะวีโต้กลายเป็นคนเลวคนหลาย
แต่ว่าที่กฎ แต่ว่าที่อาจารย์กฎหมายกับความน่าเชื่อถือกับ ก็เรียกไง
ไอ้ความน่าเชื่อถือพอเป็นการเมืองนี่ความน่าเชื่อถือไม่เกิดอยู่แล้ว
ศักดิ์ศรีมันคนละแบบนะ แหมไอ้ก็ไม่คะแนนกับเรื่องนี้เลยเหรอสำหรับความน่าเชื่อถือในวงการเมืองนะฮะ
ครับ วันนี้นักการเมืองเราเหลืออะไร พวกเดียวกันเองยังไม่เชื่อถือกันเองเลย
โอ้โห เออ
แล้วเกิดปรากฏการณ์แปลกๆเฮ้ยพรรคนี่อยู่ดีๆ
พวกเดียวกัน
ใครนะ แลมโบ้ทวงพรรคคืนอย่างเงี้ย
เออ
แล้วปรากฏว่าเสหีต้องมาเปิดเผย คุณลาออกจากพรรคไปนานแล้ว
เออ แล้วมันก็โอ้โหแต่มันก็
เรา พรรคการเมืองคือองค์กรประชาชน
ครับ
ตั้งแล้วนี่ประชาชน สมาชิกพรรคกลายเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เป็นของใครที่เอาคืนได้
อืมอืมอ๋อเออเออ ไม่ใช่คนตั้งเป็นเจ้าของนะ
ไม่ใช่เป็นเจ้าของ
ต้องบอกว่าตอนที่แลมโบ้ตั้งก็ไม่ใช่ว่าแลมโบ้เป็นเจ้าของนะไม่รู้ใครให้มาตั้งเราไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เราไม่รู้เราก็รู้อยู่ว่าใครให้มาตั้ง <laughs> เหนื่อยใจแต่ว่าจริงๆสภาพ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ผมคิดว่าก็ดี
เหนื่อยนี่ก็ ผม
เหนื่อยนะ
ดีแล้วที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้ว
ถ้าเป็นได้ไงล่ะฮะ
ไม่งั้นสอนการเมืองยากจริง
ผมเข้าใจยากนะ เข้าใจไม่ยากแต่ว่าทำจะทำ ไม่ถูกไม่ถูกอ่ะการเมืองประเทศไทยอาจารย์
มันสับสนอ่ะ
ครับ แต่พูดก็พูดนะอาจารย์รวมไทยสร้างชาติที่แตกเป็นเสียงเสียงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพรรคเป็นพวกเป็นมุ้งเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่สิ่งใหม่นะอาจารย์นะเพราะมันเป็น
ไม่ใช่สิ่งใหม่อ่ะ
ธรรมชาติของพรรคการเมืองไทยตลอดมาที่แต่ว่าพอไม่มีเหตุก็ไม่เห็นถูกไหมอาจารย์
เปิดตื้อพอเปลี่ยนหัวนี่ คนมันสายไปหมดไง
แต่จริงๆนะอาจารย์นะผมคิดว่า ความจริงเนี่ยพรรคบางพรรคไม่ต้องมาไล่เร่งขย่มก็ได้นะ พอเลือกตั้งเสร็จเนี่ย ตังไม่มาเนี่ยพรรคก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
มันต้องอยู่ด้วยสปอนเซอร์กันนะอาจารย์นะ
ครับครับ
งั้นแค่บอกว่าพรรคการเมืองของประชาชนก็ อาจจะเป็นข้อยกเว้นสำหรับหลายๆพรรคก็ได้อาจารย์
ก็เป็นตัวหนังสือในเป็นตัวหนังสือเป็นกฎหมาย
เอาไว้ท่องเหรอ
เอาไว้ อะไรนะเอาไว้ปลอบใจ
เออ
เหมือนประเทศไทยมีพรรคการเมืองนะ
เออ อ่า
ประเทศไทยมีเลือกตั้งนะ
อ่า
แต่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จนะอย่าไปคิดนะว่าใครที่ได้พรรคนั้นการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งจะได้เป็นรัฐบาล
เออ
<laughs> ยัง
แล้วเนี่ย ประเทศไทยมีคนบริจาคพรรคการเมืองเยอะนะเปิดดูเอาเฮ้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ คนในพรรคช่วยบริจาคกันเอง
ใช่ใช่ใช่
ให้ดูไม่น่าเกลียด
อ่า